ตะกรุดเงิน หลวงปู่ศุข วัดปากคลองมะขามเฒ่า ปีสองสี่หกหกนะครับผม จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราจะไปดูดอกนี้กันครับผม ไปกันเลย เป็นกำลังใจให้กับช่องเรา ช่อง วัน วาย วัน Channel อย่าลืมกด ติดตาม กด Subscribe แล้วกดสั่นกระดิ่ง เพื่อรับชมคลิปใหม่ๆนะครับผม สวัสดีครับทุกท่านพบกันอีกแล้วกับรายการส่องพระตามประสา วัน วาย วัน ซึ่งรายการของเราก็จะเป็นรายการเกี่ยวกับการส่องพระหรือรีวิวพระเครื่องรางต่างๆที่กับผมนั้นได้เช่าหามาไว้ วันนี้เป็นโอกาสดีครับผม หลังจากที่กับผมได้ทำคลิปก่อนเป็นคลิปของการใช้เงินห้าร้อยบาทในการเช่าพระ นะครับผม ก่อนหน้านี้ใครอยากไม่ได้ดูก็จะทิ้งลิงก์ไว้ด้านหลังนะครับผม ซึ่งกับผมก็ได้ใช้เงินของผมเนี่ยห้าร้อยบาทไปเช่าพระ นะครับผมก็จะได้พระมาสองรูปกับอีกหนึ่งเครื่องราง วันนี้เราก็จะมาส่องเครื่องราง ครับผม ซึ่งเครื่องราง วันนี้ ก็คือตัวนี้ครับผม เป็นตะกรุดครับผม ตะกรุดเงินนะครับผมตะกรุดเงิน ทีแรกตอนผมไปเช่าผมไม่ค่อย ไปเช่าได้แบบได้แบบฟุกๆนะครับผม อ่า ตะกรุดเนี่ย ผมเช่ามาในราคา หนึ่งร้อยห้าสิบบาท นะครับผมหนึ่งร้อยห้าสิบบาท เป็นตะกรุดเช่าแบบวัดใจนะครับผม คือผมมองครั้งแรกคิดว่าเป็นตะกรุดของหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพ ก็เลยตัดสินใจเช่าตะกรุดนี้มา แต่พอดี ไปถามพี่อีกคนหนึ่งเขาไม่ใช่ดูดีๆเป็นตะกรุดของ หลวง ปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับผมเพราะอะไรเพราะว่าตรงนี้ครับ เห็นไหมครับผม ตรงนี้เนี่ยจะเป็นรูปของหลวงปู่นะครับผม หลวงปู่เห็นไหมครับผม ซึ่งจะเขียนว่า นะครับผมนะครับ นี่ นะครับผม เป็นตะกรุดเงินนะครับผม ซึ่งเป็นการต่อนะครับผมจะมีรอยต่อนิดหนึ่งครับเพราะว่าตรงนี้ผม เคยเอาไปห้อยคอนะครับว่าแล้วว่าแล้วมันจะหักเลยถอดออกนะครับผม นะครับผม เป็นลายที่มีความสวยงามมากเลยนะครับ เป็นปลอกเงินหุ้มนะครับผม ผมไม่กล้าแกะด้านในมาดูนะครับผม ปีสองห้า สองสี่หกหก นะครับผม ตะกรุดเงินนะครับ มีปลอกเรียบร้อยนะครับผมแท้เก๊เราก็ไม่รู้นะครับผม นี่นะครับ ด้านบนนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ เป็นตะกรุดหนึ่งที่ผมเช่ามานะครับผม มีรอยต่อนะครับอาจจะเป็นใหม่ก็ได้นะครับก็ไม่แน่ใจนะครับ ห่วงเชื่อมนะครับผม อันนี้ก็ มีรอยใกล้จะหักแล้วเชื่อมกับ อ่อนๆไว้นะครับ สวยๆครับองค์นี้ได้มาแบบฟุกๆนะครับผม เราก็จะมาดูลายกระหนกยันกันนะครับ เป็นห่วงเชื่อมครับเชื่อมติดนะครับ นะครับ นี่นะครับผม ครับผม ตรงนี้เขียนว่าพระครู นะครับ สวยๆนะครับผม องค์นี้นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับกับตะกรุดนะครับผม เงินของหลวงปู่ศุขวัด ปากคลองมะขามเฒ่านะครับผม ขอขอบคุณทุกท่านที่ตามรับชมและรับฟังคลิปของเรานะครับผม จะแท้หรือเก๊ก็พิจารณากันเองนะครับ ประมาณนี้นะครับผม วันนี้ลากันไปเพียงเท่านี้นะครับผมกับตะกรุดเงิน หลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าครับผม ไปแล้วครับผมสวัสดีครับ